วัสดีครับสวัสดีพี่วีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วนะตรงนี้ เอ๊ะ ปกติจะไม่ใช่ตัวเตี้ยนะ จะเป็นมิวเอ็ก
วันนี้เป็นตัวเตี้ยบ้าง
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะฮะ
เปลี่ยนอารมณ์บ้างใช่ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้เป็น เอส ดี เอ หรือเปล่าเอ่ย
เอส ดี เอ ใช่ครับ โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ
อ่าสี่ประตูนะครับ ก็กับสีเทาคุมโทนด้วย วันนี้จัดเป็นล้อยางจัดทรงหน้าสองหลังสี่นะครับ
ใช่ครับ
ล้อเป็น Pro Max นะครับ ออฟยี่สิบ หกรูแบบไม่ต้องแปลง
ไม่ต้องแปลงเลย
ไม่ล้นด้วย อ่า แล้วก็เป็นเทาการหยอดขาว
ลูกค้า request มา
อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้ request มา
นะครับ แล้วก็เป็นยาง Lenso ดี วัน เอส พี นะครับ
ใช่ครับ
ตัวยางบาง
ใช่ครับ
อ่า ข้างหน้าก็จะเป็น สองสี่ห้า นะครับโหลดสองนิ้วโช้คเดิม แล้วไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะแบบเสมอซุ้มแล้วกัน อย่างผมอย่างนี้ก็ไม่เรียกล้นนะมันแบบกำลังสวย
ไม่หลนใช่เพราะว่ามันกำลังสวยมากกว่าพี่
ใช่นะครับ แล้วก็เป็น
อันนี้ลูกค้า request นะว่าต้องมาที่นี่
อ่า เรื่องทรงต้องไว้ใจเราอยู่แล้ว
ใช่ต้องมาที่นี่อย่างเดียวลูกค้า request มากว่าให้ผมมาแต่งร้านนากมลให้
ครับ
อันนี้ได้รถเร็วมาก
อ่า ก็
จองวันจันทร์
โอ้นี่วันพฤหัส
ใช่จองวันจันทร์จ่ายเงินว่าวันนี้มาแต่งรถให้
รับรถวันไหนเนี่ยลูกค้า
รับรถพรุ่งนี้ยี่แปดเลิกดี
อ๋อเลิกเออแต่ยี่แปดคนรับเยอะนะ
ใช่รับรถพรุ่งนี้เลิกดี
นะครับ ก็อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ทรงหน้าสองหลังสี่ยางที่แบบดูไม่บางมาก
ดูไม่บางมากใช่ครับ
ใช่นะครับ
แล้วมันไม่ติดซุ้มล้อนะวีว่าถ้าเกิดเราใส่ยางหนาทำให้รถเรามาติดซุ้มล้อ
ถูกต้อง ใช่ครับ ก็โหลดประมาณนี้กำลังโอเค คือสองสี่บางคนอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันมันเยอะไปหรือเปล่าจริง
ใช่ใช่
ๆ มันก็อยู่ที่เบอร์ยางด้วยนะครับว่า
อยู่ที่เบอร์ยางใช่ครับ
เอ่อจะดูใช้งานยากหรือง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จบให้กับ เดี๋ยวให้พี่วีบอก
ก็ถ้า
บอกโปรก็ได้หรือเบอร์ช่องทางการติดต่อ
ลูกค้าสนใจนะครับ ก็โทรกลับมาหาวีได้เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ดแปด
ครับ
หนึ่ง สาม
อ่า
มีทุกรุ่นนะ กระบะมิวมีหมด
ใช่
ตัวยกสูงก็มีนะครับ
จริงๆก็มามาบ่อยแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นมิวเนาะมิว
เป็นมิวใช่ครับ วันนี้หลงกระบะมาบ้าง
<laughs> ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยอยากจองอะไรก็ได้หมดนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเหมือนเดิมครับ
และยิ่งตอนนี้นะรถพร้อมส่งมอบ
พร้อมส่งมอบ รถเยอะจริง
ทุกเกือบทุกรุ่นเลย รถเยอะมากเกือบทุกรุ่น
ใช่นะครับ ก็ใครที่อยากสอบถามสเปคล้อยางอะไรก่อนก็โทรมาได้เหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง หก นะครับ หรือว่าสนใจพร้อมออกรถก็ติดต่อเซลวีตามเบอร์เมื่อกี้ได้เลยนะครับ
ได้ครับติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
อ่ะวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีคร
บ๊ายบาย สัวัสดีครับ
บ